หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่สาม ประจำวันพุธที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายการที่ทำให้คุณเข้าใจตลาดเข้าใจหุ้น แล้วก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีนะครับวันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรูญพันธ์วัฒนวงศ์เหมือนเดิมครับ ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับวันที่สองเดือนสองนะครับปีสองพันยี่สิบสองนะครับแหมอะไรเลขสองมันจะเยอะขนาดนี้นะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็บวกไปอีกหกจุดนะครับปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด จุดนะครับก็ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเอาไปเทียบกับเพื่อนๆนะก็ถือว่าวันนี้เราเนี่ยวิ่งช้าไปสักนิดนึงนะครับโดยเอเชียเฉลี่ยวันนี้เนี่ยปรับตัวขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอาเซียนโดยเฉลี่ยนะครับถ้าไม่รวมประเทศไทยนะก็ปรับตัวขึ้นประมาณสัก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คืออาการของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับตอนนี้เนี่ยอาการมันจะคล้ายๆกันนะครับก็คือว่า ไอ้เรื่องของความกังวลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแนวนโยบายการเงินของเฟดเนี่ย มันก็ผ่อนคลายได้ประมาณหนึ่งนะเพราะว่าอย่างน้อยนะแม้ว่ามันจะไม่ชัดเจนไปซะทุกเรื่องแต่มันก็มีอยู่หนึ่งเรื่องที่มันชัดเจนก็คือเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนะครับที่มันชัดเจนว่าจะขึ้นในการประชุมครั้งถัดไปนะครับกลางเดือนมีนาคมนี้แม้ว่าเราจะยังไม่รู้นะว่าจะขึ้น ยี่สิบห้า basis point หรือว่าจะขึ้น ห้าสิบ basis point ก็ตาม แต่อย่างน้อยนะครับเราก็รู้แล้วล่ะว่ามันกำลังจะขึ้นแน่ๆในเดือนมีนาคมนะครับ ส่วนประเด็นที่สองนะครับมันก็เป็นเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อนะครับซึ่งถ้าเกิดมองผ่านตัวของ พี ซี อี ทั่วไป ในเดือนมกราคมของอเมริกาน่ะที่มันออกมา ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะเพิ่มขึ้นแม้ว่ามันยังคงสูงอยู่นะแต่ว่ามันก็เป็นการปรับตัวขึ้นในอัตราเร่งที่ลดลงนะครับซึ่งอันนี้ก็ทำให้ตลาดค่อนข้างสบายใจกันพอสมควรนะครับ มันก็เลยทำให้สิ่งที่มันแสดงออกในตลาดทุนทั่วโลกเนี่ยมันก็เริ่ม อยู่ในโทนที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของดัชนีความเรียกผันผวนนะหรือที่เรียกว่า วี ไอ เอ็กซ์ วิกซ์ Index นะครับของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยก็ปรับตัวลงมาเรื่อยๆนะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด จุดซึ่งจะสังเกตว่าไอ้ระดับเนี้ยนะครับมันเป็นระดับก่อนที่จะมีการรายงานนะครับผลประชุมเฟดในรอบที่ผ่านมานะครับซึ่งในรอบที่ผ่านมาเพื่อนๆจะได้ไหมที่รายงานออกมาแล้วก็มีคำพูดถึงเรื่องของการลดขนาด balance sheet จากนั้นมันก็พุ่งทะยานขึ้นไปนะครับงั้นอันเนี้ยอาจจะพออนุมานได้ว่า ความผันผวนหรือความกังวลเรื่องของความผันผวนน่ะมันลงมาอยู่ในระดับที่เป็นปกติแล้วนะครับอันที่สองที่เรามองเห็นก็คือตัวเลขของพันธบัตรนะสหรัฐสิบปี bond yield เนี่ยก็ลงมาต่ำกว่า หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับส่วนประเด็นที่สามก็คือหุ้นที่เคยเป็นผู้ร้ายนะครับถูกเทขายกันอย่างเละเทะก็คือหุ้น Growth Stock นะครับก็เริ่มฟื้นตัวมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งสามารถดูผ่านได้นะครับในตัวของดัชนี NASDAQ ที่อเมริกานะก็ปรับตัวขึ้นฟื้นขึ้นมาอย่างโดดเด่นเลยนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็กลับไปที่มุมมองที่ผมเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมว่าแม้ว่าเงินเฟ้อน่ะมันจะมาเท่าไหร่ก็ตามนะแต่ว่าหุ้นอะไรบริษัทอะไรนะยังคงสามารถส่งมอบการเติบโตของกำไรได้สูงกว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยนะครับยังไงมันก็เป็น winner อยู่ดีแม้ว่าในระยะแรกนะครับในเชิงของ valuation นะอาจจะต้องมีการปรับประมาณการปรับราคาเหมาะสมอะไรลงมานะครับเรื่องจากเงินเฟ้อที่มันเพิ่มขึ้นเหล่านี้มันทำให้กำลังซื้อของคนมันลดลงเพราะฉะนั้นการประมาณการรายได้สูงๆนะมันก็อาจจะไม่สูงขนาดนั้นนะครับเพราะในระยะแรกนะของหุ้น growth stock นะเวลาจังหวะที่ดอกเบี้ยมันเป็นขาขึ้นนะมันจะเป็นแบบนี้แหละฮะถูกขายทางกำไรนะครับถูกปรับ valuation ราคาเหมาะสมลงมาแต่สุดท้ายน่ะถ้ามันยังโตได้กำไรมันยังโตมากกว่าเงินเฟ้อที่มันเพิ่มขึ้นน่ะยังไงมันก็ยังคงเป็นที่หมายปองของนักลงทุนอยู่ดีนะครับสังเกตได้เลยว่าตลาดหุ้นใน NASDAQ นะแม้ว่าจะถูกเทกันมาเละเทะนะสุดท้ายคนก็มองหาเฮ้ยอะไรที่มันยังคงเติบโตได้อยู่ก็มีแรงช้อนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ คราวนี้เรามาดูการเคลื่อนไหวของ Set Index นะครับตอนเช้าเนี่ยเอเชียมาสวยมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะฝั่งของญี่ปุ่นนะบวกกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆก็ทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยก็เปิดกระโดดนะครับประมาณสักสี่จุดในตอนเช้านะครับแล้วก็ลงไปฉลับติดลบแป๊บหนึ่งในช่วงเช้านะครับซึ่งตอนที่เซ็ตติดลบในช่วงเช้าน่ะนะครับออยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด จุดนะเป็นจุดต่ำสุดนะซึ่งพอไปเทียบกับแท่งเทียนของเซตเมื่อวานนี้นะจะสังเกตว่า SET Index ไม่ทำ new low นะแค่เฉียดจะทำ new low นะครับแล้วจากนั้นมันก็สามารถม้วนตัวกลับมาอยู่ในแดนบวกได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ภาคบ่ายเนี่ยยืนอยู่ในแดนบวกอย่างแข็งแรงเลยนะครับไปปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด จุดนะครับ ซึ่งข้อสังเกตของการเคลื่อนไหวของเซตวันนี้นะครับมีอยู่สองประเด็นนะครับอันที่หนึ่งคือพอไปดูภาพแท่งเทียนของ SET Index จะเห็นว่ามันเป็นแท่งเทียนที่มันมีการยกจุดต่ำสุดนะครับภาษาหุ้นเรียกว่ายก low ติดต่อกันสี่วันแล้วนะครับเช่นเดียวกันกับด้านบนสุดนะครับไส้เทียนด้านบนนะครับก็เป็นภาพของการยก high เช่นกันยก high ก็สี่วันติดเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างแท่งเทียนในลักษณะนี้นะครับยก low ยก high ติดกันสี่วันแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสวยระดับนางสาวไทยเลยทีเดียวนะครับส่วนประเด็นที่สองคือในภาคบ่ายนะครับหลังจากเซตน่ะกลับมายืนในแดนบวกได้นะเพื่อนๆสังเกตดูนะมันจะเป็นแรงซื้อที่ค่อนข้างสม่ำเสมอมากแล้วก็ไม่มีการเท ไปอยู่แดนลบในภาคบ่ายเลยนะครับคือยืนแดนบวกได้ทั้งภาคบ่ายแล้วก็แรงซื้อขึ้นมาแบบสม่ำเสมอนะครับเพราะงั้นการยกไฮยกโลสี่วันติดนะครับภาคบ่ายยืนได้สม่ำเสมอไม่มีเหวี่ยงมาแดนลบเลยนะครับก็ถือว่าเป็นรูปแบบการขึ้นที่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ คราวนี้เรามาดูหุ้นนะครับที่ผลักดันตลาดในเชิงบวกวันนี้นะครับวันนี้กลุ่มที่เด่นที่สุดและก็แปลกประหลาดที่สุดนะก็คือกลุ่มของ Finance นะครับซึ่งอย่างที่เพื่อนๆทราบกันว่าในจังหวะที่ดอกเบี้ยเนี่ยมีโอกาสเป็นขาขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วกลุ่ม Finance น่ะนะครับดูไม่ค่อยดีนะเพราะว่าต้นทุนของเงินเขาน่ะมันจะสูงขึ้นเพราะว่ากลุ่ม Finance น่ะมันไม่สามารถระดมเงินฝากได้นะครับเขาต้องไปกู้แบงก์มาแล้วเอามาปล่อยต่ออีกทีนึงเพราะฉะนั้นเกิดว่าดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นในอนาคตแบบนี้นะครับต้นทุนเขากำลังจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นของกลุ่ม Finance วันนี้คือมันกลับเพิ่มขึ้นนะครับราคาหุ้นดีดกันขึ้นมาแม้ว่าสถานการณ์ดอกเบี้ยมันกำลังจะเป็นขาขึ้น แต่ว่าพอเข้าไปเช็คดูเนี่ยการขึ้นในรอบนี้ของกลุ่ม Finance นะมันเป็นการขึ้นมาจากหุ้น Finance ที่มันอยู่โซนล่างนะครับหุ้นที่โลกลืมหุ้นที่มันเป็นลักษณะขนาดกลางขนาดเล็กทั้งนั้นเลยนะครับหุ้น Finance ตัวพ่อตัวแม่เนี่ยวันนี้แทบจะไม่ขยับไม่ขยับนะเช่นตัวของ เอ็ม ที ซี สวัสด์หรือว่าติดล้อนะแต่กลับกลายเป็นหุ้นที่อยู่โซนล่างกลางเล็กเนี่ยเร่งขึ้นมานะครับตัวที่เด่นที่สุดวันนี้ก็คือตัวของบัตรเครดิต เค ที ซี นะวันนี้ปรับตัวขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตามข่าวเขาก็บอกว่า เป็นการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจกำลังจะฟื้นนะครับในขณะที่ตัวของช็อปดีมีคืนใช่ไหมมันก็ใกล้จะสิ้นสุดแล้วประมาณเดือนกลางเดือนกุมภาแล้วก็เรื่องของการเปิดประเทศ Test and Go ต่างๆนะมันก็ทำให้กิจกรรมการท่องเที่ยวคึกคักขึ้นนะครับรวมถึงเราเที่ยวด้วยกันเฟสใหม่ก็มาอีกแล้วก็เลยมีความคาดหวังว่าการจับจ่ายใช้สอยนะครับผ่านบัตรเครดิตมันจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ผมก็แอบเสียวอยู่เหมือนกันนะทุกวันนี้อันนี้เรียนตรงๆผมใช้บัตรเครดิตน้อยลงมากเลยผมใช้ระบบสแกนซะส่วนใหญ่เลยเออแต่ก็ไม่แน่นะคือบางคนก็อาจจะใช้เรื่องของวงเงินของบัตรเครดิตเอามาใช้ก่อนก็ค่อยไม่ว่ากันนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าจะได้ประโยชน์ขนาดนั้นจริงหรือเปล่านะครับส่วนตัวอื่นที่ฟื้นขึ้นมาด้วยครับก็จะเป็นตัวของ อี ออน นะบวกมา สามเปอร์เซ็นต์ เฮง หกเปอร์เซ็นต์ เอ็น แคป หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ศักดิ์สยามบวกอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ก็ดีดขึ้นมานะแต่ว่าเป็นการดีดตามของ NASDAQ นะโดยหุ้น NASDAQ เนี่ยที่อเมริกานะเขาปรับตัวขึ้นถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในรอบ สาม วันนะครับก็เลยทำให้หุ้นอิเล็กทรอนิกส์บ้านเราก็คงจะต้องฟื้นกับเขาด้วยนะครับวันนี้ที่เด่นที่สุดก็จะเป็นตัวของ Delta นะครับปรับตัวขึ้นไป หกเปอร์เซ็นต์ คราวนี้กลุ่มที่กดตลาดในเชิงลบวันนี้นะครับหลักๆเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ของการ take profit กับเรื่องของการปรับเรื่องของหน้าหุ้นซะมากกว่านะครับกลุ่มของพลังงานนะครับวันนี้สผ.นะแม้ว่าน้ำมันจะออกมายืนสวยนะเกือบเก้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลแล้ววันนี้ก็เป็นภาพของการปรับตัวลงนะประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คงเป็นภาพของการ take profit กันนะครับส่วนในกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของโรงกลั่นนะเออไทยออยล์ เอส พี อาร์ ซี ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยนะครับก็ปรับตัวลงกันประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เศษๆนะครับผมว่าอาการของกลุ่มโรงกลั่นอ่ะมันเป็นเป็นอารมณ์แรกอ่ะเวลาเราเห็นตัวของน้ำมันดิบมันปรับตัวขึ้นสูงๆนะคนก็กังวลว่าต้นทุนของพวกโรงกลั่นอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าแล้วอีกมุมหนึ่งก็คือว่าคนก็กังวลว่าถ้าราคาน้ำมันปลีกในประเทศมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอ่ะไม่รู้ว่ารัฐบาลอ่ะจะใช้มาตรการอะไรมากดดันไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นหรือว่าปั๊มน้ำมันหรือเปล่าเพราะฉะนั้น โรงกลั่นเนี่ยอยู่ตรงกลางก็แอบเสียวอยู่เหมือนกันว่าจะโดนบีบนะก็เลยทำให้วันนี้ เรียกว่าแรงซื้อน่ะหายไปพอสมควรเลยสำหรับกลุ่มโรงกลั่นนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มโรงไฟฟ้านะก็ยังเป็นภาพของการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับ บีกริมลงอีก ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จี พี เอส ซี เนี่ยลงอีก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นอารมณ์ของทิศทางดอกเบี้ยมันกำลังจะเป็นขาขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นพวกโรงไฟฟ้าเนี่ยเขาจะใช้วิธีประเมินมูลค่าแบบคิดลดกระแสเงินสดนะครับเป็นการเอากระแสเงินสดในอนาคต ตีย้อนกลับมาเป็นภาพปัจจุบันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยมันเป็นขาขึ้นน่ะตัวหารมันเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ valuation ของกลุ่มโรงไฟฟ้าน่ะมันมีมูลค่าลดลงเพราะฉะนั้นโรงไฟฟ้าอะไรก็ตามที่มันเป็นเพียวโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับจะได้รับผลกระทบแบบนี้นะครับแต่ว่าโรงไฟฟ้าอะไรที่เริ่มผันไปทำอย่างอื่นอย่างเช่นตัวของ Gulf Energy เนี่ยเขาก็จะพอจะยืนทนสู้กับดอกเบี้ยขาขึ้นได้นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นตัวของบ้านปูนะลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับกันกุลลบไป สองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นภาพของ profit taking นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสรุปหน้าหุ้นวันนี้นะครับอารมณ์ของหน้าหุ้นน่ะมันเป็นลักษณะของการเอาหุ้นที่อยู่โซนล่างเนี่ยกลับมาเล่นกันนะอ่าก็อาจจะเป็นอารมณ์ที่หมุนๆกันเห็นเหงามานานก็ดึงมาเล่นนะครับส่วนกราฟเด่นๆวันนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของ ไอ ซี ที นะแม้ว่าวันนี้จะยังไม่ได้ขึ้นอะไรมากมายแต่ว่าฟอร์มตัวค่อนข้างดีนะในตัวของ ดี แทร็ก กับ ทู เช่นเดียวกันกับกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์นะครับหลังจากวันก่อนพุ่งทะยานขึ้นมานะครับ สองสาม วันที่ผ่านมาก็เป็นการของการพักฐานแล้วก็เริ่มเตรียมที่จะม้วนตัวขึ้นนะครับกราฟสวยๆก็จะเป็นตัวของ Land and House นะครับ เอส ซี Asset แล้วก็ตัวของ Q House แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่นอกคอกนะก็คือตัวของ Origin นะวันนี้เบรกแนวต้านขึ้นมาเลยพร้อมกับ volume ด้วยนะครับตามข่าวเขาก็บอกว่า Origin เองนะครับก็เขาเรียกว่าลักษณะของการปรับตัวนะเพราะเขาก็รู้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอุปสงค์ของอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่นะมันยังคงมุ่งไปหาบ้านแนวราบทั้งนั้นเลยนะครับคอนโดมิเนียมยังไม่ใช่ในจุดนี้เขาก็เริ่มมีการปรับตัวจะไปลุยเรื่องของบ้านแนวราบมากขึ้นผ่านบริษัทลูกที่ชื่อว่า บี อาร์ ไอ นะครับอันนี้ก็เป็นผลของการปรับตัวให้สอดคล้องกับความต้องการของอุปสงค์นะครับ ส่วนกลุ่มที่วันนี้ดูจะแบบลักษณะของการเลิกเล่นไม่เชิงเลิกเล่นนะเป็นลักษณะของการพักๆนะก็จะเป็นกลุ่มที่เล่นกันมาแล้วอยู่โซนบนก็เป็นภาพของการหมุน Take Profit กันนะครับ ส่วนผู้เล่นในตลาดวันนี้นะครับนักทุนสถาบันเนี่ยน่าติดตามนะวันนี้เป็นการซื้อติดต่อกันเป็นวันที่สองนะครับซื้อไป หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทรวมสองวันเนี่ยซื้อกัน หนึ่ง พันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับเลขสองของนักทุนสถาบันเนี่ยมีความสำคัญนะเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคมปีที่แล้วนะนักทุนสถาบันไม่เคยซื้อติดต่อกันสองวันเลยเต็มที่ก็หนึ่งวันแล้ววันรุ่งขึ้นก็เป็นภาพของการขายอันเนี้ยเป็นการซื้อติดต่อกันครั้งแรกนะสองวันอ่ะของนักทุนสถาบันน่าจับตามากนะครับเพราะว่าไอ้รอบซีรีส์ของการขายรอบเนี้ยตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคมสถาบันขายหุ้นบ้านเราไปทั้งสิ้น สี่หมื่น ล้านบาทนะอ่าเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยถ้าสถาบันยังคงซื้อต่อเนื่องผมว่าเราอาจจะเห็นฝั่งของซีรีส์การซื้อของนักทุนสถาบันได้เช่นกันนะครับจับตานักทุนสถาบันให้ดีเลยในช่วงนี้นะครับส่วนนักทุนต่างชาตินะครับเป็นภาพของการพลิกจากซื้อมาเป็นขายนะแต่ก็เบาๆนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทนะเพราะฉะนั้นรอบนี้จับตานักทุนสถาบันให้ดีเลยนะครับส่วนมูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นพอกลับไปดูกับประเด็นของการโครงสร้างในการขึ้นใช่ไหมยกไฮยกโลสี่วันนะครับภาคบ่ายยืนแดนบวกได้สม่ำเสมอนะครับรวมกับเรื่องของวอลุ่มที่เริ่มฟื้นตัวขึ้นแม้ว่าจะฟื้นเบาๆนะ สามเปอร์เซ็นต์ แต่รวมเหล่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นโครงสร้างการปรับตัวขึ้นที่พอใช้ได้นะครับ สุดท้ายนะครับมาสู่ประเด็นที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นบ้านเราในวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เนี่ยจะมีการประชุม โอเปก Plus นะครับก็คิดว่าคงไม่น่าจะมีอะไรนะครับแกก็ยังคงคาดว่านะครับจะดำเนินการตามแผนเดิมนะก็คือเพิ่มกำลังการผลิตวันละ สี่แสน บาร์เรลต่อวันนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ว่ามันอาจจะตีความได้ว่าราคาน้ำมันดิบในช่วงนี้น่ะคงจะไม่ลงล่ะนะครับแต่ถามว่าจะขึ้นไหมผมคิดว่าเขาก็ไม่น่าจะขึ้นนะเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นเนี่ยประชาชนก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าเศรษฐกิจโลกมันอยู่ในจังหวะของการค่อยๆฟื้นตัวนะครับแต่ผมคิดว่าอย่างน้อยน่ะมันไม่น่าจะลงแล้วล่ะนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะผมว่าบางทีเราต้องยอมเขาอ่ะคือ โอเปก ช่วงก่อนเขาก็อ้วกแตกนึกออกไหมช่วงนี้ให้เขาโกยบ้างก็ไม่ว่ากันเพียงแต่ว่าอย่าให้มันโกยอย่างน่าเกลียดนะครับอย่าให้น้ำมันมันวิ่งไปร้อย ร้อยยี่สิบเหรียญถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะผมว่ามันจะฉอหอกันทั้งโลกนะเออโดยเฉพาะประเทศไทยเองเราเป็นประเทศผู้ผู้บริโภคน้ำมันนึกออกไหมถ้าเกิดน้ำมันมันสูงเกินไปเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวขัดขวางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจได้นะเพราะฉะนั้นพวกเรานะ่ะในฐานะนักลงทุนนะก็คงจะต้องยอมรับว่าโอเคน้ำมันไม่ลงไม่เป็นไรแกไม่ต้องขึ้นแล้วกันให้แกแกว่งอยู่แถวนี้นะครับแปดสิบกว่าเหรียญเก้าสิบกว่าเหรียญก็พอทนนะครับส่วนประเด็นที่สองนะครับก็จะมีเรื่องของภาพเทคนิคนะเราต้องไม่ลืมว่าราคาปิดวันนี้นะครับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด จุดเศษๆแบบนี้นะหกสิบแปดนะ มันเหลืออีกเพียงแค่ประมาณสิบสองจุดนะมันก็จะเข้าสู่แนวต้านสำคัญแล้วหนึ่งหกแปดศูนย์อีกเพียงแค่สิบสองจุดนะหนึ่งหกแปดศูนย์ซึ่งนะครับอย่างที่เราได้เรียนรู้กันมาตลอดว่าเวลาเซตนะครับหรือว่าหุ้นอะไรก็ตามอ่ะเวลาเข้าแนวต้านสำคัญนะนะครับต้องบอกว่าคอนเทนต์นะครับหรือว่าปัจจัยปัจจัยพื้นฐานหรือการข่าวมันต้องแรงมากพอดีพอถึงจะผ่านแนวต้านสำคัญได้ นึกออกไหมถ้าแนวต้านย่อยไม่มีปัญหานะครับใช้แค่ sentiment volume มันก็พาผ่านได้แต่ถ้าเป็นแนวต้านสำคัญอ่ะมันต้องมีคอนเทนต์ที่แข็งแรงเพียงพอนะอ่าเพราะงั้นเราต้องลุ้นกันว่าในช่วงวันสองวันเนี่ยจะมีอะไรข่าวแรงๆเข้ามาเพื่อพา SET Index ทะลุ หนึ่งหกแปดศูนย์ ได้หรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเราต้องจับตาเรื่องของการข่าวแล้วก็ท่าทีของนักทุนสถาบันให้ดีนะซึ่งความดีงามของรอบนี้คือนักทุนสถาบันอ่ะเขาขายหุ้นซีรีส์นี้มาน่ะ สี่หมื่น ล้านบาทนะครับส่วนหนึ่งอาจจะคืนเรื่อง LTF ไปแต่คิดว่าน่าจะมีกระสุนเหลือพออยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นถ้า สองสาม วันนี้มันมีข่าวดีๆคอนเทนต์ดีๆนะผมว่านักทุนสถาบันพร้อมที่จะไล่หุ้นขึ้นนะผมว่ามีมีลุ้นเลยงั้นเฝ้าเรื่องข่าวให้ดีผมว่านักทุนสถาบันเขาโหลดกระสุนพร้อมแล้วนะครับพลาดไม่ได้นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าเพิ่งไปลุกเข้าห้องน้ำนะผมว่าวันพฤหัสศุกร์นะเฝ้าตลาดดีๆนะครับอาจจะมีเฮนะนะครับอย่างไรก็ดีนะครับถ้าเกิดว่า สองสาม วันนี้มันไม่มีข่าวอะไรแรงๆเข้ามานะเพื่อนๆที่เป็นสายเก็งกำไรระยะสั้นก็อย่าเพลินละกันนะครับแม้ว่าหุ้นเราจะขึ้นมาสี่วันติดๆยกไฮยกโลแบบนี้ก็อย่าเพิ่งเพลินถ้าไม่มีข่าวอะไรสำคัญหนึ่งหกแปดศูนย์ก็อาจจะไม่ได้ผ่านง่ายๆนะครับ เอาละวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็แนะนำรายการให้นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ช่วงค่ำๆครับสวัสดีครับ
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ